นี่แหละครับตำนาน นี่เหรอที่จะทำสถิติใหม่ ถ้าทำได้แค่นี้เชิญเก็บของเก่าเข้ากุคุณไปเลย เกิดที่นี่ก็ดับที่นี่ได้ แล้วเจอกันเจมส์ลี
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me.
ไฟต์นี้สนับสนุน
I'm five ten, bitch, but I'm ten feet next to me.
โดยกอง สลากพลัส ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack.
สวัสดีครับผมเหยินโจ๊กเกอร์นะครับ จากทีม Crazy Warrior ครับ เกินร้อยไปแล้วครับ เกินร้อยไปแล้ว อาจจะเป็นความถึกความทนครับ แล้วก็ความไวครับ ไฟนี้ยังไงก็ไม่ถอยครับ ไม่ไม่รู้จะตอบไงครับ เฉยๆครับ ตำนานยุคเก่ามันแบบว่าหน่อมแนมครับ ไม่น่าเรียกว่าตำนานได้ ความเก่งเหรอฮะ ความเก่งจุดเด่นของเขาเหรอ น่าจะเป็นหมัดแต่กับความแข็งแกร่งแค่สามสิบวิครับอืมถามว่ามีหวั่นไหมหวั่น แต่ถ้าถ้าเขายังชกแบบเดิม เจ็ดแปด ไฟท์ที่ผ่านมาเนี่ย หวานเจี๊ยบครับ ตอนนี้ผมซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือเขาปิดตัวไปแล้ว แล้วก็ยืมมายืมสถานที่เขา แล้วก็ได้ก่อตั้งทีมขึ้นมาชื่อทีมว่า Crazy Warrior ครับ โค้ชของผมชื่อครูก้าวครับ การฝึกซ้อมนี่ก็ไม่อยากจะพูดครับ สุดยอดสุดยอดมากครับ การฝึกซ้อมของผมนี่เข้มข้นมากครับ ตื่นตีห้ามาปลุกไก่ครับไก่ปลุกไก่ไก่ไม่ต้องปลุกผมปลุกไก่เอง
อ่า
แล้วก็มาวิ่งจนถึงแปดโมงครับ วิ่งถึง เจ็ดแปดโมง แล้วก็มาซ้อมซ้อมหนัก บางทีครูก็ลางงลางานมาซ้อมให้ผมตอนเช้าแบบว่าหนักมากเลยครับ ใช่ครับ นอนกินนอนที่ค่ายเลยครับ หลักๆก็มีวิ่งวิ่ง speed ครับหนึ่งกิโลภายในสี่นาที ถ้าวิ่ง speed หนึ่งกิโลภายในสองนาทีครึ่งสามนาทีอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วก็ต่อยหมัดเด้งกระสอบสามร้อยพันครั้งอะไรก็ว่ากันไปครับ
อืมเป็นพันครั้งนี่เกินจริงป่ะ
ไม่จริงอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยก็ได้ครับเนี่ยสี่นาทีนี่ก็ผมว่าไม่ถึงครับ ไม่ถึงสี่นาที แต่ถ้ามันถึงจริงๆ ผมกดเขาไม่น็อกจริงๆ ถ้ายังคาใจผมต่อให้ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมครูก้าวราชานนท์นะครับ หัวหน้าทีมค่าย Crazy Warrior ก็ผมเป็นโค้ชส่วนตัวของเหยินโจ๊กเกอร์ด้วยครับ นัดพิเศษนี้ครับ ผมว่ากะจะอัดเดินให้เดินไปบทอย่างเดียวเลยครับ นัดพิเศษนี้รับประกันคุณภาพเดินบทตั้งแต่วินาทีแรก แต่ก่อนผมต่อยผมก็เป็นสไตล์นักบู๊อยู่แล้ว บู๊ดุดัน ไม่มีเกียร์ถอยหลัง ถ้าหลักๆตอนนี้ผมเน้นให้เขา speed ทุกทุกการกระทำทุกอย่าง speed หมด เพราะว่าเขาจะได้มีระบบหายใจในการเดิน เวลาเดินเขาเดินบทเขาจะได้หายใจได้ เพราะว่าผมกะไปให้เดินบทอย่างเดียวมีน็อกแน่นอน ลูกพิเศษสำหรับเหยินโจ๊กเกอร์ครับ ขาคู่มั่วๆกระโดดขาคู่นี่ ผมบอกแล้วอย่าเยอะกระโดดอย่ากระโดดก็กระโดดลั้นอย่างเดียว แต่ก็ผมเสริมหมัดให้ไปแล้ว เสริมทุกอย่างรับประกันเกมดีมีเหวอแน่ รูปแบบของนัดนี้ครับสำหรับเหยินโจ๊กเกอร์ ผมว่าเขาซ้อมดี ตอนจะเจอตายมทูตว่าดีแล้ว เบนซ์มือกระดูกว่าดีแล้ว แต่ไฟเนี้ยผมว่าดีมากเลยครับ ดีมากๆเลย เพราะว่าเจมส์ลีเขาเป็นสไตล์มวยบ้าอยู่แล้ว ผมก็เลยอัดลูกลูกบ้าให้เขาอีกทีอีกครับ ถามว่ากดดันไหมที่จะต้องเจอเบอร์หนึ่งผมว่าไม่กดดันครับ เพราะว่าเขาซ้อมดีมาก ผมดูแล้วไฟนี้เขาน่าจะปราบได้แน่นอน ไม่มีเรื่องที่กดดันเลย ความน่ากลัวของเจมส์ลีคือหมัดมั่ว เพราะว่าเขาจะมีแบบหมัดพวกหมัดตะลุมพุ้มแบบมั่วๆมา ผมก็เลยให้เขาการอย่าตก ครับผม ลูกมั่ว น่ากลัวลงลูกมั่วครับ นอกตำรา คิดว่าไฟนี้จะเป็นไงสำหรับไฟนี้ผมว่าสนุกแน่นอน คนดูไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าเจมส์ลีก็เป็นมวยบ้าอยู่แล้วเหยินโจ๊กเกอร์ก็ได้ลูกแข็งแรง ลูกแข็งแรงเจอมวยบ้าเดินชนกันแน่นอนสะใจครับ คนดูสะใจแน่นอน
ไฟต์นี้สนับสนุนโดยกองสลากพลัส ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัส
<laughs>